สวัสดีค่ะยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากิน โอ้ยของแพงยายตัดสินใจซื้อ <laughs> กัดใจซื้อค่ะกัดฟันซื้อ อันกินหมายปีค่ะ บักทุเรียนพูใหญ่ๆค่ะ กินแล้วเขาพี่น้องบ้านนอกบ้านนาบ่เคยพ้อบักทุเรียน กินกับข้าวมามาพี่น้อง มากินนำยายหวีค่ะ เขาเจ้ากินซื่อๆเฮาก็กินกับข้าวเนาะค่ะ โอ้พูบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวค่ะ ข้าวร้อนๆนึ่งใหม่ๆ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย แซ่บ หอมคัก แซ่บ คนอีสานแซ่บต้องกินกับข้าว แซ่บแฮง กินไม้ปีค่ะของแพง พูใหญ่ๆในน้อยๆในลีบๆพี่น้องเอ้ยทุเรียนหมอนทอง แซ่บคัก แซ่บแรงพี่น้อง มามา มาแซ่บๆยายหวี บรรยากาศกลางทุ่งนาค่ะ หวานมันค่ะ ฝนสิตกอ่ะ ฟ้าฮ้องตึงตั้งตึงตั้งอยู่ เอาเบิด ในน้อยๆ ในลีบๆ อยู่ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย หวานมันพอดี กรอบนอกนุ่มใน ยำพรวดๆ แซ่บคัก สองอันนี้เอาไว้หลาน จ้องอยู่ค่ะ <laughs> ย้านยายกินบ่ได้จาก <laughs> แซ่บแฮง จะถืกรางวัลที่ 1 เด้ สิซื้อแจกลูกแจกหลานหลายๆ หมู่ แซ่บคัก ขออนุญาตกินน้ำเด้อค่ะ ก่อนสิจากไป ยายขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ลูกๆ หลานๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ถืกหวยรางวัลที่ 1 โชคๆ หมานๆ สวัสดีค่ะ